เอาละ
ประชาสัมพันธ์พี่ๆนักปั่นด้านบนนะคะ ขอให้พี่ๆตั้งขบวนเลยนะคะด้านบน เดี๋ยวเราสมทบกับขบวนของเราที่กำลังขึ้นมานะคะ
โอ้ยาวเนี่ย
แหวกทางให้กับนักปั่นทั้งหลายที่ขึ้นมาด้วยนะคะ
พี่ไอ้เครื่องคันนี้มันแรงเยอะนะเนี่ย
แรงแรงแรง
ไอ้ล้อเดียวเนี่ยมันไม่น่าขึ้นเนินไหวมันน่าไปเร็วกว่า
ใช่ใช่ใช่ กัปตันอเมริกาด้วยนะ
เออดูดิมันเร็วงั้นอ่ะ
โอ้กัปตันอเมริกาขึ้นเร็วเว้ย
โหแรงเยอะอะ เฮ้ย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 
เฮ้ยระวังระวังระวัง
เฮ้ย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 รถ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 
เฮ้ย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 รถรถไม่ไหว
รถ แหมห่วงแต่จักรยาน
จักรยานไหวรถไม่ไหว เอาล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้วระวัง ข้างหลังระวัง โอ้โห
โอ้โหเยอะมาก
อืมอืมถึงนู่นน่ะ อย่างน้อยก็พันคนน่ะ
มาเลยค่ะมาเลย พี่ๆที่ขึ้นมาแล้วนะคะ ถึงด้านบนแล้ว พยายามอย่าชะลอตรงช่วงเนินนะคะ
เดี๋ยวให้เข้าไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยตามไป
พยายามตามเข้ามาเลยนะคะคุณพี่ รบกวนนะคะทุกท่านนะคะเลี้ยวซ้ายเข้ามานะคะ
เราจะไปท้ายสุดแล้วใช่ป่ะ
อืมเราไปท้ายสุดเลย โอ้คนเยอะมาก เขามีที่พักสองจุดนะ ด้านนู้นจุดหนึ่งอ่ะ
นะ
นู่นอ่ะออกจากทางนู้นจุดหนึ่งอ่ะ แสดงว่าที่พักตรงนี้ไม่พออ่ะ
โอ้คนเยอะมากเลย
อืม
โอ้ยเยอะมากพี่
เออยังไม่หมดเลยอ่ะดูนะอยู่อีกชุดหนึ่งอ่ะ ข้างหลังเลย
บ้านเลยดีป่าวะ
มีร่มบินนะร่มบิน ร่มบินมาถ่ายรูปละ
เฮ้ยของเขาใช้โดรน
ไม่ไม่ร่มบินนะขอยาเปล่าไม่รู้
พี่เขารู้กำหนดการ
ก็ไม่รู้มันยานมาเปล่าไม่รู้
ดูดูคนรถไปคนเดียว
เฮ้ยมาสองลำเลย นี่คันลำนึง แม่ตู
เช็คได้